จากที่ผมเกริ่นไปแล้วเมื่อตะกี้นี้นะครับในสไลด์ที่ สิบเก้า เราจะเน้นที่หัวข้อ Compiler ก่อนนะครับ เพราะว่าเราจะพูดถึง source code ที่เป็นภาษา C นะครับ source code ที่เป็นภาษา C ก็คือตรงกับกล่องกล่องนี้นะ นั้นเราจะเห็นว่า source code ภาษา C มีฟังก์ชัน ที่ถูกบังคับว่าจะต้องมีก็คือฟังก์ชัน main นะครับ ฟังก์ชัน main ก็จะถูก compiler compile นะครับ กลายเป็น object module นะครับ เมื่อทำกระบวนการ link เสร็จแล้วก็จะกลายเป็น executable นะครับ executable ก็อย่างที่ผมเกริ่นไปแล้วก็คือชื่ออะไรก็ได้นะครับ หากไม่ตั้งชื่อก็จะชื่อ ปริยายหรือชื่อ default ว่า a dot out นะครับ โดยที่ เจ้า object module นี้เจ้า executable นี้ก็จะมีลักษณะ เป็นไฟล์นะครับ อยู่ในอุปกรณ์ storage นะครับ ไฟล์ชนิดนี้มี ชื่อเรียกเฉพาะว่า E L F นะครับ E L F ก็ย่อมาจาก executable linkable นะครับ file executable and linkable file นะครับฉะนั้น ที่ผมวงเอาไว้ตรงนี้ก็คืออ ช่วงเวลานะครับ ที่เราเรียกว่า compile time นะ compile time นะครับ นั้น flow ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ make file นะ โอเคนะครับ